พ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับรู้กันหรือยังครับว่าวันนี้ไข่ขึ้นแล้วนะครับโดยวันนี้มีการปรับราคาไข่ไก่ขึ้นเป็นวันแรกราคาหน้าฟาร์มไข่คละขึ้นยี่สิบสตางค์ต่อฟองหรือว่าหกบาทต่อแผงรู้แล้วไหมราคาพี่น้องขาได้กินไข่จิ้งจกกันมั่งราคากาปันนี้แต่รู้ว่าปีใหม่ไข่ขึ้นราคาก็อย่าปีใหม่มันเลยครับอยู่ปีเก่าบายวา ทีมงานตัวพ่อเราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศในวันแรกของการปรับราคาไข่ไก่ขึ้นนะครับเอาง่ายๆครับตอนนี้ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ฟองละห้าบาทครับเบอร์หนึ่งฟองละสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์เบอร์สองฟองละสี่บาทห้าสิบสตางค์แล้วก็เบอร์สามฟองละสี่บาทสามสิบสตางค์นะครับ จากการลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศตามแผงขายไก่ไก่ที่จังหวัดสงขลานะครับเช่นที่ตลาดทรัพย์สินพลาซ่าในเมืองสงขลาลูกค้าก็บ่นว่าแพงยิ่งแม่ค้าก็บอกว่าราคานี้ต้องระวังไข่ให้ดีนะคะเพราะถ้าแผงหนึ่งนี่ไข่แตกสักลูกเนี่ยสักฟองเนี่ยเจ๊งเลยนะครับกำไรหายเกลี้ยงเลยครับเพราะว่าแผงหนึ่งนี่ได้กำไรแค่ห้าบาทครับต้องค่อยๆหยิบค่อยๆจับค่อยๆแตะละครับถ้าราคาแบบนี้ ว่าจงอางหวงไข่นะครับแต่ว่าตอนนี้ที่แม่ค้าหวงไข่ยิ่งกว่าจงอางอีกครับถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวไปฟังเสียงนางกัญญาสุรคำแหงครับแม่ค้าขายไก่ไก่ในตลาดทรัพย์สินพลาซ่าครับพูดถึงราคาไข่ตอนนี้นะครับแล้วก็บอกถึงวิธีซื้อไข่ว่าซื้อยังไงให้ได้ราคาถูกทั้งที่มันแพงนี่แหละครับ
ราคาขึ้นค่ะ
ครับ
แพงมาก
อืม ราคายังไงบ้างครับ
ราคาเพิ่มเป็นสิบตังค์ล่ะ ขึ้นมายี่สิบตังค์ล่ะต่อลูก
อืม
แพงมาก
ตก ตกลูกเท่าไหร่ครับตอนนี้
ห้าบาท
เบอร์อันนี้
เบอร์ศูนย์ห้าบาท
ฮะ
เบอร์สี่สี่บาท เบอร์ศูนย์ห้าบาท เบอร์หนึ่งสี่บาทห้าสิบ
ครับ
เบอร์สาม สี่บาทสามสี่บาทสี่บาทสามสิบ
อันนั้นอันนั้นเบอร์อะไรสี่บาท
อันนี้เบอร์สามสี่บาทสามสิบเบอร์สองสี่บาทห้าสิบเบอร์หนึ่งสี่บาทเจ็ดเบอร์ศูนย์ห้าสิบบาทสิบลูก
ฮะ อืม อืม
ห้าสิบห้าบาท
ปกติลูกค้านี่เขาเขาสั่งประจำอยู่ไหมฮะ
ทานประจำค่ะ
ลูกค้าว่าไงบ้าง
แพงค่ะ แพงมาก ได้กำไรถาดละห้าบาทเองได้ไม่เยอะแต่สักลูกก็ไม่มีกำไรแล้วค่ะ
อืม ตกอันนี้อันนี้ราคาแผงแผงเท่าไหร่ละฮะ
ราคาแผงก็ลดไปร้อยสี่สิบร้อยสามสิบร้อยยี่สิบห้าบาท ถ้าซื้อเป็นแผงมันก็จะได้ถูกกว่าถ้าซื้อเป็นลูกมันก็ราคาปกติ
โอ้ ที่เป็นรูปมันมันราคาแพงกว่าใช่ไหมฮะ
ค่ะถ้าซื้อเป็นแผงมันก็ถูกกว่า
และส่วนแม่ค้านี่ พอได้กำไรมากน้อยแค่ไหนครับ
ได้กำไรแผงละห้าบาทค่ะ
อืม
ได้ไม่เยอะค่ะถ้าแตกสักลูกก็ไม่มีกำไรแล้วค่ะได้กำไรยากค่ะ
ได้ยินแล้วนะครับชัดเจนแล้วนะครับสวัสดีปีใหม่ไข่แปงครับเรื่องใหญ่เลยครับไข่แปงนี่เพราะว่ายังไรไม่ไรในครัวนี่ให้มีไข่ไว้ก่อนก็อิ่มแล้วครับหลายคนบอกแล้วจะให้ทำผืนแล้วค่ะตัวพ่อขา ก็ไข่มันแพงแบบนี้ ถ้าไม่กินไข่แล้วจะไปให้กินอะไรล่ะคะเพราะว่าสมัยนี้จะกินอะไรเลยล่ะครับเพราะว่ามันแพงทั้งแผ่นดิน อ่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงไข่แพงแก้เซ็งกันดีกว่านะครับเดี๋ยวตัวพ่อจะร้องให้ฟัง
ช่วงเวลานับจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับสุดยอดความอลังการของวงการลูกทุ่งไทย และลีลาของหางเครื่องที่ชวนกันมาโยกย้าย หากทุกท่านพร้อมแล้ว เราจะไปพร้อมกันณบัดนี้
เสียงไข่ครวนหวนมาว่าแพงไข่มันขึ้นสุดแสนระทม คำลงฟื้นคมไข่เงา ไข่ครางครวนให้หวนคะนึงถึงข้าวฟังเสียงริงรีดเรา ได้กินข้าวเปล่าแน่นอน
Wow.